สวัสดีครับหมอยาบ้านๆนะครับ อันนี้นะครับอยู่ที่บ้านหมอยานะครับ วันนี้นำเสนอเทคนิคง่ายๆนะครับ การประดับไฟที่ต้นไม้บริเวณบ้านท่านนะครับ นี่นะครับท่านดูนะครับว่า ผมใช้ หลอดสปอตไลท์เล็กๆนะครับ แอล อี ดี แอล อี ดี แล้วก็ มาติดตามต้นไม้เพราะที่ที่บ้านหมอยาในต้นไม้เยอะนะครับ นี่ต้นมะขามเทศ ยิ่งต้นไม้เราก็ประดับเราก็เอาหลอดสปอตไลท์นะครับไปติด บริเวณต้นไม้ ข้างบนนะครับ นี่ดูดูตัวอย่างนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ อยู่บ้านอย่างนี้ก็ เปิดไฟ เปิดไฟหลอด แอล อี ดี นะประหยัดไฟนะครับเปิดไฟ เพื่อความสวยงามเพื่อความสบายใจของตัวเองนะครับ นี่แหละครับดูนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ ต้นไม้ที่บ้านหมอยานี่เยอะนะครับ นี่ติด ทำเป็นรั้วเตี้ยนะครับเป็นรั้วเตี้ยก็ ถ้าเราทำเป็นรั้วทึบ มันก็ไม่สวยงามนะครับ ทำเป็นรั้วเตี้ยแล้วก็เราสามารถมองไปข้างนอกเห็นได้นะครับ ในยามยุคนี้ไม่ต้องกลัวโจรขโมยนะครับเพราะว่ามี กล้อง วงจรปิดนะครับสามารถดูได้ตลอดทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีพื้นทำเป็นพื้นยกขึ้น เทคนิคนะครับทำอะไรง่ายๆนะครับเพื่อ เราใช้เป็นสันทนาคารของเรานะครับท่านดูนะครับนี่ ผม เอาสปอตไลท์นะครับมาติดที่ต้นไม้ ส่องยามค่ำคืนนะครับสวยงามมากนี่แหละครับดู ติดหลายดวงแหละครับ นี่ดูกันง่ายๆนะครับ ดูนะครับหน้า นี่นะครับ ก็ทำให้ ทำให้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปิด อีกชุดหนึ่งไม่ได้เปิดอีกชุดหนึ่ง เปิดอีกชุดหนึ่ง ทำแล้วก็มีความสุขนะครับนี่นะครับ นี่แล้วก็ ใช้เชือกท่านดู ใช้ใช้เชือกเส้นใหญ่ๆนะครับ เชือกเส้นใหญ่นี้ไว้ทำไมครับ ลำเลียงสายไฟ เพื่อที่จะให้ในยามที่ลมพัดนะครับสายไฟไม่ขาดเทคนิคง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเชือกนะครับนี่ พาไปดูเชือกนะครับนี่ เชือกนี้ก็กิโลละสิบกว่าบาทนะครับ เชือกของ อ่า ชาวประมง ที่หาปลานะครับนี่ท่านดูเนี่ยนี่เชือก นี่แหละครับเชือก เราก็นำให้สายไฟวิ่งไปตามเชือกของเรา โล พายุจะแรงเท่าไหร่เราต้อง ขึงให้มันย่อนนะครับไม่ใช่ขึงดึงตึงไม่ได้นะครับ แล้วทำให้ ใช้เทคนิคง่ายๆวัสดุในท้องถิ่น เหมือนเหมือนผมอยู่ใกล้ใกล้ทะเล มันมีวัสดุท้องถิ่นเยอะไปหมดนะครับ นี่ผมพามาดู เชือกที่ผมขึง นี่แหละครับ เราเราใช้เชือกนะ เชือกมะลิลาที่ที่เขาใช้กับเรือประมงนะครับนี่ มันเริ่มเลยครับแล้วเราก็เนี่ยสายไฟ สายไฟเราก็เลาะสายไฟขึ้นไป แล้วก็มีไฟติดนี่นะครับ ถ้าไปอีกต้นหนึ่ง ไปอีกต้นหนึ่งเราก็โยงอย่างนี้นะครับนี่ โยงนี่ดูนะครับนี่โยงเชือกมาอีกต้นหนึ่ง เนี่ยครับแล้วก็มาเป็นสปอตไลท์ แอล อี ดี เทคนิคง่ายๆใช้วัสดุธรรมชาติ อ่ากิโลละ ตอนนั้นซื้อสิบกว่าบาทสิบสี่บาท เป็นเป็นเชือกที่เขาใช้แล้วนะครับเพราะว่าเรือประมงก็ต้องใช้ เชือกใหญ่ในการลากอวน ในการลากอวน แล้วเวลาเขาหมดอายุ เขาก็ไม่ใช้เราก็ไปหาซื้อได้ ฉะนั้น เทคนิคง่ายๆนะครับทำให้บ้านของท่านน่าอยู่ ทำให้บ้านของท่านน่าอยู่นี่ท่านดูนะครับต้นไม้ ในยามค่ำคืนสวยงามมากสวยงามมากนี่ แล้วก็สปอตไลท์ปัจจุบันนะครับ มันไม่เหมือนเมื่อก่อน ถ้าเป็นสปอตไลท์เมื่อก่อนมันกินไฟมาก นั่นดูนะครับ นี่แหละครับ ยามค่ำคืน สวยงามนะครับ ถ้าท่านทำนะครับมันก็มีความภูมิใจนะครับว่าเออ ประดับประดาบ้านของท่าน ของผมผมทำวัสดุธรรมชาติทั้งนั้นแหละครับท่านดูไม้ ไม้ที่เป็นกล่องเสาหลอก ออกแบบเองบางอย่างก็ทำเอง นะครับออกแบบเองทำเองแต่ถ้า อย่างอย่างที่ถ้าต้องใช้แรงงานก็ต้องจ้าง นี่ท่านดู ฉะนั้น อยากให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขในยามที่อยู่บ้านช่วยชาติ แล้วก็ ถ้าหลายคนหลายท่านชอบตรงนั้นนะครับ ว่าติดต้นติดไฟที่ต้นไม้ นี่ท่านท่านดูนะครับทางขึ้นทางทางขึ้นธรรมชาตินะครับ นี่ครับนี่ดอกอะไรเอ่ยนะครับ นี่ดอกทองพันช่างนะครับ ทองพันช่างนี่เป็น ยาอายุวัฒนะนะครับ นี่นะครับ นี่ในในช่วงนี้ออกดอก พาท่านมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ต้นทองพันช่าง ประดับประดาด้วยต้นไม้นะครับ ฉะนั้น เราสามารถ สรรสร้างในสิ่งที่เราสามารถทำได้ คือบางคนบางท่านบอกโอ้ต้องรอให้รวยก่อน เรา ทำไปแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาสะสมไว้ ซื้ออุปกรณ์มาสะสมไว้ อย่างเช่น ต้นไม้หลอดไฟอย่างเนี้ย เราก็ซื้ออุปกรณ์มาสะสมไว้ แล้วก็สามารถจัดสวนหรือว่าติดไฟได้อย่างสวยงามนะครับ นี่ดูนะครับว่า สวยงามนะครับ ต้นไม้อยู่ใกล้บ้านไม่ต้องกลัว ต้นไม้ก็มีจิตสำนึกนะครับ เขา ยืนตา ไม่มี นี่ผมไม่กลัวขนาดลมแรงอยู่ใกล้ทะเลนะครับ ก็ไม่ได้โดนบ้าน นี่นะครับดูนะครับ ฉะนั้นเป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับ คนที่ชอบแต่งบ้าน แต่งบ้าน บ้านคือเราที่เราอยู่นะครับ มาอยู่ตลอด ท่านดูนะครับว่า ผมโยง เชือกมะนิลาเส้นใหญ่นะครับเนี่ย เมื่อก่อนต้นเมื่อก่อน เชือกนี้ ไม่ได้สูไม่ได้สูงอย่างนี้นะครับ ต้นไม้มันก็สูงเร็วสูงเร็ว ถ้าต้องการถ้าต้นท่านต้องการในต้นไม้สูงต้องรดน้ำทุกวัน รดน้ำทุกวันแต่สำหรับคนใช้น้ำประปารดน้ำทุกวันไม่ได้ในผมมีบ่อผมขุดบ่อ ใช้ปั๊มดูดขึ้นมารดได้ทั้งวัน แต่ละต้นมันรดเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับทิ้งไว้ลืมมาเลย ต้นไม้เลยโตไวโตเร็ว ต้นประยุงเนี่ยนะครับแค่สองปีกว่าเองท่านดู ต้นบัลเริ่มนะครับแค่สองปีกว่า ท่านดูเนี่ย ผมปลูกตอนปี อ่า หกหกสิบ ตอนนั้นน้ำท่วมหนักนะครับ น้ำท่วมจมแล้วก็นี่มีถูกปลูกประยุง ปลูกไว้ ปลูกไว้ มันจะตายอีกต้นหนึ่งก็กลัวว่าต้นประยุงจะตายก็ปลูกคู่เลย ตกลงนะครับรอดทั้งคู่รอดทั้งสองต้นนะครับนี่ท่านดูต้นบัลเริ่มเลยนะครับ นี่เป็นลูกแล้วต้นประยุงแค่ อายุประมาณ ปีนี้ปีที่สาม นี่แหละครับ ฉะนั้นเทคนิคง่ายๆในยามที่ท่าน อยู่บ้าน เพื่อชาตินะครับป้องกันโรคโควิดไวรัสร้าย ท่านก็สามารถใช้เวลาว่างนะครับ ประดับตกแต่งต้นไม้ของท่าน ให้สวยงามได้นะครับ นี่ ทำที่นั่ง ที่สันทนาคารนะครับ นี่ประดับประดับไฟ นี่ต้นมะขามหวานนะครับ มะขามหวานนี่ผมให้น้ำ ครั้งละประมาณ ยี่สิบสามสิบนาที หน้าแล้งอย่างนี้ไม่ไม่มีนะครับ ไม่มีที่จะ ผลัดใบก็สลับผลัดใบกันออกฉะนั้นนะครับ วันนี้นำเสนอให้ท่านได้รู้การ ตกแต่งต้นไม้ ติดไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี ที่ ประดับประดาให้สวยงามได้ แล้วก็เราก็เอาเราเอาที่สะดวกเรานะครับว่าติดเบเกอร์ อยู่ที่ใกล้ๆเราใกล้ๆปลั๊กไฟใกล้ๆไม่ต้องดึงไฟมาไกลๆฉะนั้นนะครับ ข้อมูลดีๆนะครับ ติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านบ้าน ยามว่าง ยามว่างนะครับเราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ฉะนั้น นี่นะครับ นำท่านมาดูว่าต้นไม้มีประโยชน์นะครับมีประโยชน์ทุกอย่าง ไอออกซิเจน อ่า แล้วก็ อยู่ใกล้บ้านในยาม กลางวันก็ไม่ร้อน แล้วก็ กินได้กินได้คือต้นมะขามเทศเอ่ย อ่ามะม่วงนะครับ สามารถกินได้และสำคัญ ทำให้สวยงามได้นะครับ ฉะนั้น ก็อยากให้ทุกท่าน อ่านมามองใกล้ๆตัวเรานะครับถ้าท่านมีกำลังก็ เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ สิ่งที่ ท่านคาดหวังนะครับทุกคนมีความฝันของตัวเอง ความฝันของตัวเองอยากประดับประดา อยากติดไฟตามต้นไม้ นี่นะครับข้อมูลดีๆครับติดตามได้ทางช่องหมอยาบ้านบ้าน นำเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณนะครับ